สนับสนุนโดย Hilux Revo Z Edition หน้าใหม่ อารยธรรมแสบ Z ให้โลกเห็น ชินสแกนโกงวันนี้ครับมีผู้ประกอบการเต็นท์รถมือสองได้ออกมาเตือนภัยอยากฝากเรื่องนี้เอาไว้ครับเพราะว่าตอนนี้มีขบวนการมิจฉาชีพครับแอบตีเนียนเอาชื่อไปสวมทะเบียนเนี่ยโอนเล่มเปลี่ยนชื่อเนี่ยจนทำให้รถของคนที่อยู่ในเต็นท์เนี่ยกลายเป็นรถของผู้อื่นไปโดยปริยายนะครับเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามเรื่องนี้พร้อมกันได้ใน ชินแฉทุกคนโกงโกงที่ไหนเราไปที่นั่นในชินสแกนโกงครับ ชินสแกนโกงได้รับการร้องเรียนจากผู้ประกอบการเต็นท์รถมือสองในจังหวัดสมุทรสงครามว่ามีกลุ่มมิจฉาชีพได้นำเล่มทะเบียนไปสวมซากรถยนต์แล้วเอาไปขายในอินเทอร์เน็ตโดยนายชัญพงษ์ทันตระกูลเจ้าของธุรกิจเต็นท์รถมือสองให้ข้อมูลว่าปกติแล้วเวลาที่ตนประมูลรถทางออนไลน์เมื่อชนะการประมูลและโอนเงินให้ไปนั้นก็จะได้รับเอกสารรับรองและใบมอบอำนาจจากเจ้าของเดิมเพื่อนำมารับเล่มทะเบียนจากบริษัทประมูลรถยนต์ แต่ล่าสุดนั้นพบว่าลูกค้าที่ซื้อรถไปถูกทางขนส่งแจ้งว่ารถคันดังกล่าวถูกโอนเป็นชื่อของคนอื่นไปแล้วจึงพบว่ามีการลักลอบแอบขโมยเล่มทะเบียนไปสวมสิทธิ์ เจ้าของเรื่องให้ข้อมูลนะครับว่าวิธีการของคนที่ก่อเหตุกลุ่มนี้ครับมักจะเข้ามาตีสนิทกับทางเหยื่อนะครับและก็จะแอบไปยังบริษัทที่มีการประมูลรถยนต์เนี่ยบอกว่าเป็นทีมงานหรือว่าเป็นคนใกล้ชิดของบรรดาคนที่ประมูลได้เพื่อแอบไปเอาทะเบียนที่ได้รับการประมูลมาแล้วนะฮะเล่มทะเบียนเนี่ยแล้วเอาไปขึ้นเปลี่ยนชื่อกับรถคันอื่นที่มีลักษณะคล้ายกันทำให้ทางเจ้าของรถตัวจริงที่ประมูลรถมาได้นั้นต้องดูดีๆนะครับเพราะบางทีเนี่ยกลายเป็นว่าชื่อรถทุกวันนี้กลายเป็นชื่อของคนอื่นไม่ใช่ของตัวเองเนี่ยแหละฮะ
ปกติแล้วการขโมยรถเนี่ยก็มีมานานแล้ว แต่อันเนี้ยเป็นการขโมยเอกสารหรือว่าขโมยเล่มทะเบียนรถนะครับ รถเนี่ยเป็นของเรา รถอยู่กับเราเนี่ย เป็นชื่อเราเอง วันดีคืนดีเนี่ยกลายเป็น รถคันนี้ไปเป็นชื่อของคนอื่นไปแล้ว เรื่องนี้คือมันใหม่จริงๆ ผมฝากเตือนภัยเลย ขนาดผมทำกิจการรถมือสองมา 20 ปีแล้วนะครับ ก็ไม่คิดเลยว่าจะเจอแบบนี้ ถ้ารถหายเรายังตรวจสอบได้เพราะคันมันใหญ่ แต่นี้เอกสารหาย คือมีการขโมยเอกสารแค่เล่มทะเบียนชุดจดทะเบียนเนี่ย เขาเรียกว่าคู่มือจดทะเบียนรถยนต์เนี่ยขโมยไปแล้วก็เอาไปสวมสิทธิ์ได้โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย รถก็ยังอยู่กับเรา ย้ำเลยนะครับ รถยังอยู่กับเรา ชื่อก็เป็นชื่อเราเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ แต่วันหนึ่ง มันกลายเป็นชื่อคนอื่นไปแล้ว ซึ่งคนที่มารับโอนเนี่ยมันคือขบวนการของมิจฉาชีพหรือว่าโจรที่ เขาทำกันอย่างง่ายๆเลย
นายชัยพงศ์ตั้งคำถามว่ากรณีที่เกิดขึ้นในการแอบโอนเล่ม อาจจะมีเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับขบวนการนี้ได้ด้วยหรือไม่ เพราะในขั้นตอนสุดท้ายจะต้องขึ้นอยู่กับหน่วยงานที่มีอำนาจรับผิดชอบ และอยากให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้อย่างจริงจัง เรื่องนี้ต้องฝากเตือนภัยกันด้วยนะครับ เพราะว่าการตรวจสอบต่างๆเนี่ยกระบวนการที่จะต้องตรวจสอบเรื่องของเอกสาร จะต้องมีการดูให้จริงจัง และก็อย่าไว้วางใจใครเป็นอันขาดนะครับ ส่วนวันนี้ขอขอบคุณเสื้อผ้าจากแบรนด์ Wallis ณ ที่นี้ครับ และถ้าใครมีเรื่องราวร้องทุกข์ถูกโกง ส่งมาได้ทางเพจข่าว Workpoint 23 แล้วเราจะแฉทุกกลโกงในชินสแกนโกงครับ